ทุกคนมาดูกันว่าหนึ่งวันน้องหอมแดงทำอะไรบ้างนะคะ แล้วมาหอดปุ๊บก็ดำน้ำใส่เลยบ่ลุง
ขับรถมาตั้งไกลหกสิบกิโลมาถึงหอมแดงดำน้ำยังไม่ขึ้นเลย
เธอว่ามื้อนี้เฮาสิได้พอบ่
เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเขาจะออกมาไหม
มันจมน้ำหรือบ่เธอ ก็คือสิอยู่แต่ในน้ำตลอดบ่บ่ขึ้นมาโซ่แน่บ่
อ๋อนี่อ๋อนั่นไง
อุ้ย ลุงทันบ่ ทันบ่ลุง
โอ้โห
ตีจมูก
นึกว่าไม่อยู่ได้ไงหอมแดง
แค่เห็นตอนตีจมูกก็ดีใจแล้ว
โอ้อันนี้แม่เขานะใส่เหรอหอมแดงไม่ใส่เหรอ
ขึ้นมาลูกขึ้นมา
เรารอประมาณเกือบสิบนาทีนะน้องเพิ่งขึ้นจากน้ำกับแม่อุ้ยอุ้ยมาแล้ว มาแล้ว
ในที่สุดในที่สุดน้องก็จะกะจะจะจะนอน
จะยัง
อุ้ยลูกนี่น่ารักมากเลย
โอ
อุ้ยโคตร้น่ารักเลยลุงเอ้า
โอ้เขามาตรงนี้แล้วเขามาใกล้ๆเราแล้วเนี่ยจะขึ้นแล้ว
ขึ้นมาลูกขึ้นมาขึ้นมาค่ะคุณแม่กษรินขึ้นมาพาลูกขึ้นมา
น้องน้องก็ตื่นเต้น
โอ
แล้วดูกัดตู้ดแม่เหรอ
ย อุ้ยน่ารัก
กัดตูดแม่
อุ้ยน่ารักมาก ในที่สุดน้องก็ขึ้นมา
มาแล้ว
อุ้ยน่ารักน่ารัก อุ้ยน่ารัก
เป็นไงความรู้สึกเจอหอมแดง
ตื่นเต้นเอง
แล้วดูท่าเดิน
อุ้ยน่ารัก ลุงนะ
ดูตูดดิ
อุ้ยเป็นตาตีตูดแต่เนาะ
ทุกคนว่าก้นน้องหอมแดงน่าตีไหมคอมเมนต์หน่อย
เป็นตาตีดากเลยเนาะ กินแล้วก็ลงไปนอนต่อ
อารมณ์แบบกินอิ่มแล้วก็มานอนพัก
นี่ไงถึงสโลแกนนี้เลยลุง กินอิ่มกอดอุ่นเรื่องหุ่นช่างมัน
เอาทำไมเขามานอนเฉย
เขากินว่าท่านใดเด้เธอแม่นบ่กินกินตอนนี้ให้แม่กินแต่กินนมเอาบ่
ๆว่า ล่าสุดคือกินแล้วก็นอน
เออขึ้นมานึกว่าจะย่างแน่มาหอดกันนอนอีกแล้วค่ะ
แล้วก็นอนคา กองหญ้าเลย
ย่า
นี่ครับน้องหอมแดงนะครับ
แต่น้องจะอยู่ข้างแม่ตลอดเลย
ใช่อันนี้คือน้องหอมแดงนะครับเซเลบใหม่นะครับของจังหวัดศรีสะเกษบ้านเฮา
บ้านเฮาค่ะบ้านเฮามีเซเลบเลยด้วยค่ะเออใครผ่านมาศรีสะเกษลองมาหาน้องได้นะคะ
หอมแดง
ปกติหอมแดงนอนกี่ชั่วโมง
เออ น่าจะเกือบครึ่งชีวิต <laughs> แล้วเธอก็ลองเอ่ยดู
หอมแดง หอมแดงลูกมาหากระเทียมหน่อยลูก
โอ้แม่เขาขึ้นมากินเหรอ
แม่เขาขึ้นมากินลูกก็นอนเฝ้าแม่กิน
<laughs>
ในระหว่างที่แม่กินอย่างอร็ดอร่อยนั้น
ลูกก็หลับ
ลูกก็หลับค่ะหลับข้างแม่เลย
โตขึ้นสีลื่นดีเนาะ งับหัวลูกซะละ
งำหัว ลูกก็นอนบนสนแม่เลย แม่ก็กินเอากินเอาอยู่คิดจะเดินไหมลูกหอมแดง หอมแดงคือสียางบ่ลูกหอมแดงนี่ตัวผู้ตัวเมีย
เออ
ฮะ
มีใครรู้บ้างคอมเมนต์หน่อย
หอมแดงตัวผู้หรือตัวเมียคอมเมนต์หน่อยมีใครรู้บ้าง
เออน้องหอมแดงตัวผู้ตัวเมีย
เออหอมแดงเอ้ยตื่นนะลูก หอมแดง เฮ้ย
อุ้ย
สะเดิด
เขาได้ยินเหรอ
เขาได้ยินซื้อเฮ้าเอิญหอมแดง
อุ้ยนั่นไง หอมแดง
หอมแดงนี่ หอมแดงในใจหอมแดงบอกสิเอิญยังกูสินอน แต่เห็นขาบ่หมกโป่งขานั่นลุง เฮ็ดตุมูติมีอะ มองขานั่นลุง
เอ้า
เอาเอา
ตื่นแล้วดาว
เอาเพิ่นเพิ่นเพิ่นย่านแม่เพิ่นไปเด้เออเออแม่แม่ไปแล้วแม่ไปแล้วหอมแดงค่ะแต่นอนอยู่หันละ
อ๋อ เฮ้ยเหมือนเขาจะลุกหรือเปล่านะ
เออเขาเห็นแม่เขาเดินออกไง
อันนี้เป็น น้องหอมแดง เอ้าคือนอนสะดุ้งล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเสดิร์ดเสดิร์ด นอนเสดิร์ด
ละเมอวะ
นอนเสดิร์ดอุ้ย
โอ
อุ้ย้ เฮ็ดหยังกันหนาหักเนาะลุงเนาะเฮ็ดหยังกันหนาหักเบิดเลย
ดูดิ
นี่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 ก็ตาหักแต่ก็ตะโมตะมีเธอล่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ครับความสุขของดาวคือการมาดูน้องหอมแดงนอน
นอน
ลุกแล้ว
อุ้ยหาวด้วยหาวด้วยเมื่อกี้ เฮ้ย
หอมแดง
เฮ้ย ลุกแล้ว
เดินหน่อยเออนี่ครับ
เฮ้ย น่ารัก น่ารักหอมแดงเขาติดแม่มากเลยเนาะ
ใช่
ตามติดแม่ตลอดเลย ตอนแรกเขานอนนะเขาได้ยินเสียงแม่เดินเขาลุกเลย
นี่ครับข้างล่างนี่คือน้องหอมแดงนะทุกคนนะมันดูแบบ exclusive เลยนะครับอยู่ที่สวนสมเด็จนะครับหรือว่าสวนสัตว์ศรีสะเกษนะ
เออหนาหักเฮี้ยงอยากตีดากได้หอมแดง
เอ้ย พูดยังไม่พูดแล้วเฮ้ยเดี๋ยวขอดูตรงนี้หน่อยนะเขาจะลงน้ำหรือเปล่าเนี่ย
เขาลงอยู่บอกเขาลงน้ำเหรอลุง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยดาว
เฮ้ยมานอนหนีต่อ
หอมแดง
น้องหอมแดงนะคะอายุประมาณสองเดือนนะคะส่วนตรงนี้ก็คือแม่เกษรินเป็นคุณแม่ของน้องหอมแดงนะคะอายุประมาณ สิบถึงยี่สิบ
อืม
ปีประมาณนี้นะคะน้องหอมแดงจะเป็นเพศเมียนะคะเนี่ยอุ้ยสองสองเดือนเอง
อุ้ยนี่ไงน่ารักมากเลยนะ
เฮ้ยน่ารัก
เวลาเดินเนี่ย นี่ครับน้องหอมแดงครับขวัญใจศรีสะเกษ
หอมแดง เฮ้ อุ้ย
เอาเขาวิ่ง ตื่น
อุ้ยเนาะท่อผิวเขาสีชมพูอองตองเลยอ่ะ
เออ เหมือนหอมแดงจริงด้วย
อ๋อ ผิวเขาแบบสีสีสวยมากอุ้ย
แล้วดูนะ
คือหอมแดงอีหลีตัวล่ะอุ้ยลุงเห็นว่าสีชมพูอองตองลุงมาท่ายตรงนี้
นี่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 
อุ้ยผิวเขาสวยมากสม
อ๋อพ่อชื่อสมศรี
อ๋ออันนี้คือพ่อใช่ไหมคะสมศรีคุณพ่อสมศรี คุณพ่อสมศรีคุณแม่เกษรินแล้วก็น้องหอมแดง อุ้ยผิวเขาสีสวยแฮง
นี่
สีแดงอองตองอยู่ไหม
นอนคิดอย่างละเนาะหอมแดงเนาะ
เออ
น่ารักมากเลยอะนี่เขาอยู่ไม่ห่างจากแม่เลยนะอยู่ใกล้ๆแม่เขาตลอดเลย
อืม หอมแดงก็คือเฮาเลยนะ
ทำไมอะ
กินแล้วก็นอน <laughs> ใช้ชีวิตให้เหมือนหอมแดงค่ะกินแล้วก็นอน <laughs>
นี่ไงหาวแล้วว่าแล้วก็หาวเลย
อุ้ยอุ้ยหนุ่มเขาอุ้ยเขาหาวอุ้ย
เขาเล่นเล่นกับแม่เหรอ
เออ
นี่นอนไปนอนเบียดแม่ ล่าสุดไปนอนเบียดแม่แล้ว
เขาอยากตีดากสักบาทหนึ่งนะเธอ อุ้ยเราขาเพิ่นตะมุตะเมียงเลย
เดี๋ยวผมให้ดูขาน้องหอมแดงนะทุกคนนี่
ดูตะมุ
สั่นตุดๆอยู่ ขาแบบมินิมอลมากเลย
นี่ไงวิถีคนดังค่ะทุกคนมาดูวิถีคนดังนะคะเขาทำอะไรบ้างนะคะนี่ค่ะเขานอน
เออ
<laughs> ที่ได้เห็น
โอ้ยแลนเลย เฮ้ยเขาจะลงน้ำเหรอ
เออเขาลงน้ำ
ลงไหมลงไหมลงไหม โอ้โห ดูครับใครว่าน่ารักกดบวกหนึ่งหมดโอ้โหว่ายน้ำเก่งมากหมูดำน้ำไปแล้วอ่ะหมูดำน้ำเก่งมากนะเนี่ยพอเขากินเสร็จเขาก็ไปนอนในน้ำ
เออ
<laughs> ชีวิตโคตรสุขีเลย
โคตรสบายกินแล้วก็นอนค่ะ
เออใครมาเที่ยวที่ศรีสะเกษนะลองมาหาน้องหอมแดงได้นะครับกำลังสองเดือน
น่ารัก
อ่าเป็นน้องฮิปโปนะครับที่แบบอยู่ที่สวนสัตว์ศรีสะเกษหรือว่าสวนสมเด็จอ่า
เฮ็ดหยังกับเป็นตาฮักทำอะไรก็ดูน่ารักไปหมดเลย
ดำน้ำเก่งมาก
คนละ feel กับการอยู่บนบกเลยค่ะ
ภารกิจ complete แล้วไป
ภารกิจ complete แล้วค่ะในที่สุดเราก็เจอน้องหอมแดงจ้า
<laughs>
ไทยแลนด์ฟินว้าว